เพลงวัยรุ่นย่างก่อนเด้อ วัยรุ่นย่างก่อนลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ๋อครับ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 เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือกลองคำเดียวครับเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
เดี๋ยว ขอบาสิงคำซอกะเทยกำกันบาซอจะปีกแล้ว
เอาไอ้ทัดเป่าปี ข้าเจ้าอยู่บ้านการงานก็บ่มีฮับจ้างยิบสลีหัวมีก้างิ้ว ใครได้ยาวยาววัดได้สาวนี้ว่าพ่อเมื่อน่ะน้อยงิ้วเมื่อน่ะหัวมันแก้วข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบ่เต้าได้ก็จะมีผัวแล้วตึงวานมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวจื่อบะแก้วหัวลอก ฮักเจ้าตาข้าเจ้านี่มันเงียการเจ้าจะโบสาวจ้านะแปลงหลัวหนึ่งข้าวหลับเด็กข้าเจ้าจะฝึกลูกเจ้าก่อนเป็นลูกหนึ่งข้าวกับหม้อ9:30 นาลี อีแม่ใจเอาเข้าไปสี่รอสาวนาทีกำลังม่วนอยู่ แต่ก็น่ะเขาห้องอีจอยอีจอยตั้งเป็นแม่ก้าหอยเขาเลยบาจ้างห้อง ข้าเจ้าว่ามีแฟนสเป็นนักร้องแนดน้องกระตึงฮักกระตึงห่วง แสบแสบแสบ แสบเข้าไปถึงสวงป้าใจป้าใจลอกลว ข้าได้อ่านหลวงหลวงของเจ้ามันลง ขึ้นหอดวันนั้นไปนอนกับบาตาไปโป๊กแค่ไปโป๊กขาแก้ผ้าที่กลางตรงพ่อป่ายมันมดมงโก้งเจ้าหมายจะลูกโล้นก็สะได้สะด้อย แต่เนื้อป่อใจใครได้เป็นโหลฝรั่งนี่โกโอ้โหมันใหญ่ <laughs>